สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองร้อยสิบสอง เลื่อนขั้น จางลั่วเฉินเดินเข้ามาจากด้านนอกในมือก็ถือกระบี่โบราณเฉินหยวนเอาไว้แล้วกล่าวว่า ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก่อนหน้าที่คุณชายแมงมุมพิษจะตามมาทันก็ต้องจัดการเจ้าซะก่อน เจ้าน่ะเหรือ เส้นเฟิงหมุนตัวแล้วหลีตาลงพลางกล่าวมาเสียงต่ำว่า ไม่ใช่ว่าเจ้าออกไปแล้วเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่าก็แค่ลองเชิงดูเจ้าก็ทนไม่ไหวแล้วลงมือแล้วจิตใจช่างไม่มั่นคงเอาซะเลยไม่รู้จริงๆว่าเจ้าอยู่ในจวนหวินไทจงได้นานขนาดนั้นได้ยังไง ฮ่าฮ่า เส้นเฟิงหัวเราะออกมาเสียงดังแล้วกล่าวว่า ข้ายอมรับว่าดูถูกเจ้าไปหน่อยแต่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคู่มือของข้าได้หรือหากว่าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็การฝึกฝนของเจ้าน่าจะไม่ถึงขั้นปฐพีระดับสูงต้นหรอกใช่ไหม แล้วมันยังไง จางลั่วเฉินค่อยๆปล่อยเขตแดนเวลาและมิติออกมาพริบตาเดียวรอบๆหนึ่งร้อยจ้างก็ล้วนตกอยู่ในการควบคุมของเขตแดนเวลาของจางลั่วเฉิน ภายใต้พลังของเขตแดนเวลาและมิติจางลั่วเฉินจะสามารถมองเห็นท่าทีของเซินเฟิงได้ทุกอย่างรวมถึงความเร็วในการเต้นของหัวใจและการหายใจด้วยต่อให้การเต้นของหัวใจของเซินเฟิงเร็วขึ้นแค่เล็กน้อยจางลั่วเฉินก็สามารถหาวิธีรับมือได้ก่อน ตอนที่จางลั่วเฉินอยู่ในขั้นลึกลับนั้นสามารถต่อสู้กับจอมยุทธข้ามขั้นได้ห้าขั้นเรียกได้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะขั้นที่ห้า พอไปถึงขั้นไร้ระดับของขั้นลึกลับทำให้จางลั่วเฉินมีขั้นมากกว่าคนอื่นอีกหนึ่งขั้นแล้วไปถึงอัจฉริยะขั้นที่หก นั่นหมายความว่าตอนนี้จางลั่วเฉินสามารถต่อสู้ข้ามระดับได้ถึงหกขั้นสามารถใช้ขั้นปฐพีระดับต้นสู้กับขั้นปฐพีระดับสูงสุดได้แน่นอนว่านั่นเป็นตอนที่เขาใช้ไพ่ตาทั้งหมดออกมาแล้วถึงจะสามารถสู้ข้ามขั้นได้หกขั้นหากว่าไม่ได้ใช้เขตแดนเวลาและมิติกับพลังของขั้นกระบี่ใจรู้กันจางลั่วเฉินก็จะสามารถต่อสู้ข้ามระดับได้แค่ห้าขั้นเท่านั้นความสามารถเทียบได้กับจอมยุทธขั้นปฐพีระดับสูงไปแต่ว่าการฝึกฝนของเซินเฟิงกลับไปถึงขั้นปฐพีระดับสูงสุดแล้วและเขายังเป็นอัจฉริยะขั้นที่หนึ่งสามารถสู้ข้ามขั้นได้ถึงหนึ่งขั้นด้วยนั่นหมายความว่าสถานการณ์ปกติแล้วต่อให้จางลั่วเฉินกับฮงเย็นเจินร่วมมือกันก็ไม่สามารถรับมือเซินเฟิงได้ถึงห้ากระบวนท่า ตอนนี้เซินเฟิงบาดเจ็บ ชีพจรของมือซ้ายถูกเสี่ยวเฮยตัดจนขาดกำลังสิบส่วนอย่างมากก็สามารถแสดงออกมาได้แค่หกส่วนเท่านั้น นอกจากนี้ข้อได้เปรียบที่สุดของจางลั่วเฉินก็คือเขตแดนเวลาและมิติ ขอแค่ในสถานการณ์ที่เซินเฟิงไม่ทันระวังตัวก็ใช้พลังของเขตแดนออกมาก็ยังมีโอกาสที่จะฆ่าเซินเฟิงได้ เซินเฟิงไม่เห็นจางลั่วเฉินและฮงเย็นเฉินอยู่ในสายตาเขาจ้องมาที่จางลั่วเฉินแล้วยิ้มเย็นพลางกล่าวมาว่า เจ้าซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะเป็นแค่นักเรียนตำหนักในของสำนักต่อสู้มังอู่ธรรมดาธรรมดา จางลั่วเฉินกล่าวหมายความว่ายังไงเหรอ หากว่าบนร่างของเจ้าไม่มีความลับอะไรซ่อนเอาไว้แล้วทำไมประมุขน้อยของแมงมุมพิษถึงได้ไม่ยอมให้ข้าทำร้ายเจ้าถึงตายยังไงก็ต้องให้เจ้ามีชีวิตอยู่เซินเฟิงกล่าว จางลั่วเฉินเองก็ขมวดคิ้วน้อยๆทันใดนั้นเขาก็เข้าใจขึ้นมา ดูแล้วประมุขน้อยของแมงมุมพิษคงจะเดาออกแล้วว่าข้าสามารถควบคุมมิติได้ แต่ว่าเขากลับไม่ยอมบอกความลับนี้แก่เซินเฟิงแค่ส่งเซินเฟิงมาจับข้าเท่านั้น หูของจางลั่วเฉินขยับเล็กน้อย ได้ยินเสียงของคนชั่วสมาคมแมงมุมพิษพวกนั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆ หากว่ายังรอต่อไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับพวกเขา เขาไม่ยอมเสียเวลาอีกจางลั่วเฉินมองไปที่ฮงเยียนเฉินแล้วกล่าวว่า ลงมือ จางลั่วเฉินกับฮงเยียนเฉินแทบจะลงมือพร้อมกันพวกเขาสะบัดกระบี่ไปทางเซินเฟิงสายลมร้อยจ้างฮวงเยียนเฉินโคจรลมปราณและแสดงพลังธาตุสายลมออกมาหลิงซี่ในอากาศได้รับผลกระทบแล้วโคจรอย่างรวดเร็วจากนั้นก็กลายเป็นสายลมที่บ้าคลั่งสายลมสาดโหมไม่หยุดทำให้ภายในหนึ่งร้อยจ้างเกิดเป็นพายุขึ้นมาแทบจะในพริบตาวัดร้างก็ถูกลมพัดจนกระจัดกระจายกลายเป็นเศษๆไป เสียงลมดังเสียดหูทำให้หิมะลอยขึ้นไปบนฟ้าแม้แต่ต้นไม้ยังถูกลมพัดจนลอยไปในอากาศ การจะแสดงสายลมลอยจ้างได้นั้น สูญเสียลมปราณอย่างมากแต่ว่าฮวงเยียนเฉินกลับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วได้แต่ต้องใช้วิธีนี้เพื่อช่วยจางลั่วเฉินอีกแรง เซินเฟิงยืนอยู่กลางสายลมขาทั้งสองข้างยืนอย่างมั่นคงเขาส่งลมปราณลงไปในดินเพื่อทำให้ร่างกายนิ่งในใจของพวกเขาอิจฉามากถึงแม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะสูงกว่าจางลั่วเฉินและฮวงเยียนเฉินมาก แต่ว่าเป็นเพราะร่างกายทำให้ไม่สามารถสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ จอมยุทธที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ประหลาดแบบนี้ได้โดยพื้นฐานแล้วมักจะเป็นอัจฉริยะขั้นที่สามและยังมีส่วนน้อยที่เป็นอัจฉริยะขั้นที่สองที่สามารถทำได้ แน่นอนว่าอัจฉริยะขั้นที่สองที่สามารถสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ได้พื้นฐานแล้วมักจะสามารถโตและกลายเป็นอัจฉริยะขั้นที่สามได้ เดิมทีฮงเยียนเฉินเป็นแค่อัจฉริยะขั้นที่สองแต่ว่าพอร่างกายของนางแข็งแกร่งขึ้นก็เข้ามาใกล้อัจฉริยะขั้นที่สามและกระทั่งสามารถต่อสู้ได้ข้ามขั้นถึงสามขั้นแล้ว เงาเพลิง เซินเฟิงเอาเงาที่อยู่ที่หลังออกมากุมไว้ในมือหมุนคว้างเป็นวงและแทงไว้ที่ฮงเยียนเฉิน เงาเพลิงเป็นอาวุธพิเศษระดับหกภายใต้การกระตุ้นลมปราณของเซินเฟิงอักษรทั้งสามสิบหกตัวถูกกระตุ้นขึ้นมาแล้วทำให้มีเปลวเพลิงพุ่งขึ้นมามีแต่ต้องทำลายสายลมร้อยจ้างก่อนถึงจะมีโอกาสไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะถูกสถานการณ์นี้กดเอาไว้ไม่สามารถแสดงความสามารถทั้งหมดออกไปได้ จางลั่วเฉินไม่มีทางให้เซินเฟิงทำได้สำเร็จตอนที่เซินเฟิงลงมือจางลั่วเฉินก็ลงมือก่อนหนึ่งก้าวเขาสะบัดกระบี่โบราณเฉินหยวนออกไปแทงไปยังเซินเฟิง ตุ้ม ในพายุที่พัดอย่างบ้าคลั่งนั้นทั้งสองคนปะทะกันแล้วต่างถอยหลังออกไปเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากจางลั่วเฉินคิดอยู่ในใจ กระบวนท่าเมื่อกี้จางลั่วเฉินลงมือด้วยพลังทั้งหมดแล้วแต่กลับยังทำได้แค่เสมอกับเซินเฟิงเท่านั้น และยังต้องถอยหลังออกไปมากกว่าเซินเฟิงอีกด้วย ต้องรู้ว่าเซินเฟิงถูกกำลังสายลมกดเอาไว้แล้วนอกจากนี้มือขวาของเขาก็ใช้การไม่ได้แล้วด้วยทำได้แค่ใช้มือซ้ายรับมือกับจางลั่วเฉิน จอมยุทธที่ถนัดมือขวากลับต้องมาเปลี่ยนเป็นมือซ้ายกระทันหัน ความสามารถในการต่อสู้ก็ลดลงไปอย่างแน่นอนเพลงยุทธหลายอย่างไม่สามารถแสดงออกมาได้ ขนาดอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างนี้เซินเฟิงยังคงสามารถกุมความได้เปรียบเอาไว้ได้ไม่พูดไม่ได้ว่าที่เซินเฟิงสามารถเป็นยอดฝีมืออันดับที่สิบของโจรหมินไทจงได้นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขามีความสามารถจริงๆ ตอนที่จางลั่วเฉินตกตะลึงอยู่นั้นเซินเฟิงกลับยิ่งตกใจกว่าขอจ้องไปที่จางลั่วเฉินอย่างสงสัยแล้วกล่าวว่าการฝึกฝนของเจ้ายังไม่ถึงขั้นปฐพีระดับสูงต้นจริงๆเลย เขาสงสัยการฝึกฝนของจางลั่วเฉินจะไม่เพียงแต่ไปถึงขั้นปฐพีระดับสูงต้นเท่านั้นบางทีอาจจะไปถึงขั้นปฐพีระดับสูงกลางแล้วด้วยซ้ำ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ยังไงก็ไม่สามารถต้านทานกระบวนท่าเมื่อกี้ของเขาไว้ได้ จะพูดมากเยอะไปทำไมจางลั่วเฉินกล่าว จางลั่วเฉินแสดงพลังลมปราณในร่างกายออกมาหมดทำให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นปากก็ตะโกนออกมาว่า ร้อยจ้างเพลิงลุกลาม รอบๆหนึ่งร้อยจ้างก็เกิดเป็นเปลวเพลิงลุกขึ้นมาด้วยพลังสายลมที่กระทบมานั้นเปลวเพลิงก็กลายเป็นเส้นเพลิงทะเลเพลิงคลื่นเพลิงตามแต่สายลมจะพัดพาไป คืนที่เดิมทีหนาวเย็นเสียดกระดูกพริบตาเดียวก็อบอุ่นขึ้นมาและทำให้ท้องฟ้าสว่างไสวไปทั่วราวกับเป็นเตาผิงขนาดใหญ่อยู่บนภูเขา ทั้งสายลมร้อยจ้าง ทั้งร้อยจ้างเพลิงลุกลาม เป็นปรากฏการณ์ที่ร้ายกาจมาก ที่ตีนเขาชายชราของสมาคมแมงมุมพิษกล่าวมาอย่างประหลาดใจ จอมยุทธที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ประหลาดได้จะต้องเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากมากแน่นอนคืนนี้กลับปรากฏขึ้นถึงสองคนจะไม่ให้คนตกใจได้ยังไง ประมุขน้อยของแมงมุมพิษถือมีดโค้งเอาไว้ในมือใบหน้าปรากฏรอยยิ้มเหยียดขึ้นมาหากว่าให้พวกเขาฝึกฝนอีกสักสองปีบางทีอาจจะสามารถคุกคามข้าได้บ้าง น่าเสียดายที่ตอนนี้พวกเขายังอ่อนแอเกินไป จากความสามารถของเซินเฟิงก็พอที่จะกดพวกเขาเอาไว้ได้แล้ว การฝึกฝนของคุณชายเซินแข็งแกร่งมาก และเมื่อเขาลงมือด้วยตัวเองก็น่าจะไม่ผิดพลาด ชายชราคนนั้นกล่าวขึ้น ตาของประมุขน้อยแมงมุมพิษกระตุกขึ้นแล้วกล่าวว่า ก็ยังไม่สามารถละวางใจได้ล้อมตรงนี้เอาไว้กันไม่ให้พวกเขาหนีออกไปได้ ทำตามที่ประมุขน้อยสั่งการแล้วทั่วทั้งภูเขาล้วนแต่เป็นคนของเรา ต่อให้พวกเขามีปีกก็ยากที่จะหนีไปได้ ประมุขน้อยแมงมุมพิษพยักหน้าแล้วมองไปยังปรากฏการณ์ประหลาดจากนั้นก็ขมวดคิ้วแล้วกล่าวอย่างไม่พอใจว่า เซินเฟิงกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ จากความสามารถของเขาจัดการกับจอมยุทธที่ยังฝึกฝนไม่ถึงขั้นปฐพีระดับสูงต้นสองคนมันยากขนาดนั้นเลยเลย ผู้อาวุโสสวีท่านพายอดฝีมือสองคนนี้ขึ้นไปเพื่อช่วยเขาอีกแรงหนึ่งทำให้การต่อสู้นั้นจบให้เร็วที่สุด ชายชราคนนั้นรีบพายอดฝีมือขั้นปฐพีพุ่งไปยังยอดภูเขา หิ่งห้อยสายลมเพลิง เซินเฟิงแสดงเพลงยุทธขั้นวิญญาณระดับกลางออกมาเปลวเพลิงเปล่งแสงเสียดแทงตาออกมาแล้วกลายเป็นสายแทงไปยังหัวใจของจางลั่วเฉิน ทั้งสองคนปะมือกันมายี่สิบกระบวนท่าแล้วเซินเฟิงได้แต่ต้องแสดงท่าไม้ตายออกมาเพื่อจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด ต่อสู้กับคนที่อายุน้อยกว่ากลับต้องมาใช้เวลามากขนาดนี้ทำให้เซินเฟิงรู้สึกเสียหน้ามากในใจเขาเต็มไปด้วยเพลิงโทสะ การฝึกฝนของคนอายุน้อยกว่าคนนั้นถึงจะยังห่างกับเขาอีกไกลแต่ว่าทุกครั้งล้วนแต่สามารถลงมือก่อนเขาได้เสมอและทำลายกระบวนท่าของเซินเฟิงไปได้ตลอดในนั้นยังมีอยู่สองครั้งที่เซินเฟิงป้องกันไม่ทันและถูกกระบี่ของเขาแทงจนเป็นแผลสองรอย ต้องมาเผชิญหน้ากับกระบวนท่าหิ่งห้อยสายลมเพลิงของเซินเฟิงเข้าจางลั่วเฉินถึงกับถอยหลังไปไม่หยุดไม่กล้าปะทะจริงๆกับเขา ตายซะ เซินเฟิงกัดฟันแน่นเขาคิดจะฆ่าจางลั่วเฉินและลืมสิ่งที่ประมุขน้อยแมงมุมพิษสั่งมาหมด เพราะต้องการจะจับจางลั่วเฉินแบบเป็นๆดังนั้นตอนที่เขาลงมือถึงได้ยั้งมือไว้บ้างทำให้ถูกจางลั่วเฉินทำให้บาดเจ็บไปถึงสองครั้ง ตอนนี้เขาคิดอะไรมากไม่ได้แล้วต้องฆ่าจางลั่วเฉินก่อนแล้วค่อยมาว่ากันทีหลัง และในตอนที่เงาเพลิงกำลังจะแทงมายังหัวใจของจางลั่วเฉินจางลั่วเฉินได้แต่ต้องใช้พลังมิติหลบพ้นไปให้ได้อย่างหวุดหวิด ถึงจะหลบพ้นไปได้แต่ว่าใต้รักแร้ของเขายังถูกเงาแทงเข้าและเป็นแผล เซินเฟิงไม่ให้โอกาสจางลั่วเฉินได้หยุดพัก เขาสะบัดเงาเพลิงแล้วฟันไปอีกรอบ เคร่ง จางลั่วเฉินลอยออกไปที่หน้าอกเก็บขึ้นมา เขาลอยออกไปไกลถึงสิบกว่าจ้าง สุดท้ายร่างก็นิ่งแล้วตกลงมาที่พื้นเซินเฟิงยิ้มออกมาแล้วไล่ตามไปอีกครั้ง ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตรต่อวินาทีพริบตาเดียวก็มาถึงหน้าของจางลั่วเฉิน ในสถานการณ์ที่อันตรายอย่างนี้ พลังแฝงที่อยู่ในตัวของจางลั่วเฉินก็ปะทุออกมา กลางหน้าผากมีเสียงดังตุ้มขึ้น ทะเลปราณสั่นสะเทือน และขยายเพิ่มอีกสิบเท่าหลิงซี่ในดินและในอากาศก็พุ่งเข้ามาที่จางลั่วเฉิน กลับเริ่มมาเป็นขั้นปฐพีระดับกลางได้ในตอนนี้ ในใจของจางลั่วเฉินดีใจมาก เดิมทียังคิดจะใช้กระบี่รู้ใจกันมาต่อกรกับเซินเฟิง ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว เลื่อนขั้นที่หน้าผากของจางลั่วเฉินก็มีสัญลักษณ์เปลวเพลิงปรากฏออกขึ้นมา แล้วก็เป็นเปลวเพลิงจริงๆ ที่กำลังลุกอยู่ตรงนั้น แล้วก็จบแล้วครับกับตอนที่สองร้อยสิบสองนะครับ ขอโทษด้วยวันนี้ที่มาช้านะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ